แถมไอ้พวกนักร้องเนี่ยก็พูดอยู่เสมอเลยว่าเดี๋ยวจะสอยถ้าสมมติว่าวันนั้นวันนี้หรือวันไหนๆก็แล้วแต่ ถ้าเพื่อไทยไม่มีความรอบคอบผลีผลามทำอะไรออกไปทั้งทั้งที่ใจจริงก็คืออยากช่วยประชาชนแต่พวกมึงมันชั่วไง มึงไม่เห็นว่าการช่วยเหลือประชาชนนั้นเนี่ยนะเป็นเรื่องที่จำเป็นมึงคอยให้เขาไปช่วยแล้วมึงจะสอยถามว่าอย่างเนี้ยประชาชนที่เขาแบบสติสตังค์ดีๆหรือมีความคิดหรืออ่าเป็นประชาชนที่ อ่าคือคือรู้เท่าทันเนี่ยเขาก็จะคิดบอกว่านะคะ ก็เพราะอย่างนี้ไงเขาถึงช่วยกูไม่ได้ไงเพราะพวกมึงไง แล้วมันจะกลายเป็นว่ารัฐบาลผิดอุ๊งอิ๊งผิดนะคะหรือเพื่อไทยผิดได้ยังไง นะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันพูดเลยค่ะว่าการเลือกตั้งที่พิษณุโลกจะเป็นโมเดลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะ ไม่อยากใช้คำว่าตาสว่างแล้วมันไม่ต้องใช้คำนั้นเลยมันแค่ใช้วิธีคิดแล้วก็วิธีดูการออกมาเคลื่อนไหวของพวกคุณแค่นี้มันก็จะรู้แล้วว่าแนวคิดของพวกคุณนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับประเทศที่นะคะมันยังต้องการการพัฒนาต้องการปากท้องของประชาชนก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องระบบ ก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องระบอบก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างอะไรของคุณนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าชาวบ้านธรรมดานึกไม่ออกหรอกค่ะอะไรคือโครงสร้างของประเทศ นะคะ แล้วการที่เรามีรัฐบาลคือดิฉันบอกว่าคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะคะก็เพิ่งแถลงนโยบาย แถลงนโยบายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะวันนั้นเนี่ยนะคะเขาสั่งการทันที ไม่ว่าจะเป็นบกเรืออากาศหรือไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยลงไป ซึ่งก็จะถูกด่าอ่ะขอยกตัวอย่างไอ้ทนายจุ๊กกรู้ ออกมาด่าทุกวันค่ะบอกว่าทำไมไม่ไปดูแล รู้หรอก อ่าว่าเป็นว่าว่าไม่คิดเองไม่ได้รู้หรอกว่าจะต้องให้พ่อ ไม่อยากได้นายกนะที่จะต้องมาคอยเอียงคอฟังคำสั่งพ่ออยากได้นายกที่คิดเองได้ทำเองได้ไม่ต้องมาคอยฟังว่าพ่อจะบอกว่าให้ทำอะไร หรือแม้กระทั่งอีกระหล่ำตกรถซึ่งวันนี้นะโด่งดังเป็น ติ๊กต็อกเกอร์แต่ในขณะเดียวกันที่ฉันบอกว่าจากการที่ตัวเองเนี่ยเคยเป็นนักการเมืองมานะพรรคการเมืองของตัวเองในวันนี้นะคะไม่สามารถเชิดหน้าชูตาอะไรได้แล้วคือตัวเองลาออกแล้วไงจริงๆเนี่ยคงจะมานั่งคิดตอนนี้นะว่ากูน่าจะลาออกตั้งนานแล้วกูเป็นนักการเมืองตั้งกี่ปีถ้าไม่มีคนรู้จัก มาเป็น ติ๊กต็อกเกอร์ด่าเพื่อไทยด่าทักษิณด่าตระกูลชินวัตรด่าคนเสื้อแดงเนี่ยนะโอ้โหคนดูล้นหลาม ทีนี้นะคะการที่จะมาพูดบอกว่านายกรัฐมนตรีทำไมจะต้องไปรอนู่นนี่นั่นนะคะคือดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าเขาไม่ได้อยากรอเลย มึงจำได้ไหมเขาไปผัดข้าวเนี่ยนะมึงก็ไปแซะว่าเขาไปเปิดแก๊ส แถมไอ้พวกนักร้องเนี่ยก็พูดอยู่เสมอเลยว่าเดี๋ยวจะสอยถ้าสมมุติว่าวันนั้นวันนี้หรือวันไหนๆก็แล้วแต่ ถ้าเพื่อไทยไม่มีความรอบคอบผลีผลามทำอะไรออกไปทั้งทั้งที่ใจจริงก็คืออยากช่วยประชาชนแต่พวกมึงมันชั่วไง มึงไม่เห็นว่าการช่วยเหลือประชาชนนั้นเนี่ยนะเป็นเรื่องที่จำเป็นมึงคอยให้เขาไปช่วยแล้วมึงจะสอยถามว่าอย่างเนี้ยประชาชนที่เขาแบบสติสตังค์ดีๆหรือมีความคิดหรืออ่าเป็นประชาชนที่ อ่าคือคือรู้เท่าทันเนี่ยเขาก็จะคิดบอกว่านะคะ ก็เพราะอย่างนี้ไงเขาถึงช่วยกูไม่ได้ไงเพราะพวกมึงไง แล้วมันจะกลายเป็นว่ารัฐบาลผิดอุ๊งอิ๊งผิดนะคะหรือเพื่อไทยผิดได้ยังไง ในเมื่อพวกมึงคอยสอยกันอย่างนี้คือคนที่จะด่าแทนที่จะมาด่ารัฐบาลนะด่าแพทองธารหรือแม้กระทั่งด่ารัฐบาลหรือด่าเพื่อไทยเนี่ยมึงต้องไปด่าไอ้คนที่คอยจะสอยค่ะ เพราะว่ากฎหมายก็คือกฎหมายที่ฉันจะบอกว่าถ้าดิฉันได้ได้มีโอกาสที่จะพูดแทนนะคะคือไม่ได้หมายความว่าต้องมีตำแหน่งนะแต่อยากจะบอกว่าถ้าอยากมีโอกาสที่จะพูดแทนดิฉันจะพูดเลยค่ะว่า เดี๋ยวพวกมึงก็จะต้องเล่นประเด็น ถ้าเขาลงมือช่วยจริงๆเนี่ย นะคะซึ่งมันจะต้องมีประเด็นตรงนี้ดิฉันจะพูดเลยค่ะว่านายกรัฐมนตรีก็คือนะคะเป็นผู้นำสูงสุดของรัฐ ยังไงก็ต้องดูแลประชาชนอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ามึงมาเล่นประเด็นว่าเป็นนายกกฎหมายก็ไม่รู้นะคะต้องคอยฟังพ่อมึงเหรอ ถูกไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นรัฐบาลทำอะไรที่มันละเมิดหรือแม้กระทั่งเป็นนายกที่ยังไม่ได้แถลงนโยบายเท่ากับมึงยังเป็นนายกที่ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงไปทำนู่นก็จะหาว่าเสลออยากหิวแสงอยากนู่นอยากนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฉันบอกว่าคนที่ควรจะถูกประณามวันนี้ บรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่ด่าแพทองธารหรือด่าเพื่อไทยมึงต้องไปด่าไอ้พวกนี้ค่ะไอ้พวกนี้สารเลว เพราะมันเป็นตัวการขวางไม่ให้นายกหรือไม่ให้รัฐบาลเนี่ยไปทำอะไรได้ตามใจ นึกออกไหมคะหลังจากที่เขาแถลงนโยบายแล้วก็คือจบเพราะประเด็นนี้ฉันบอกว่าธรรมนัสโดนไปแล้วไงโดนหมอวรงค์ฟ้องไปแล้วไง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะที่ฉันบอกว่าวิงวอลเลยนะจะด่าแพทองธารด่าได้เขาเป็นบุคคลสาธารณะ แต่หาเหตุผลเนี่ยนะคะมาดูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด่าเอามันแบบนี้ เพราะคนที่ขัดขวางเอายกตัวอย่างดิจิตอลดิฉันบอกว่าวันนี้ถ้าเพื่อไทยทำสำเร็จหรือไม่ก็ตามมันจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรก็ตาม นั่นหมายความว่าเขาทำตามกฎหมายซึ่งถ้าเขาไม่ทำตามกฎหมายก็มีคนจ้องจะเอาเขาติดคุก แล้วดิฉันในฐานะของคนที่เป็น voter พรรคเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยมาดิฉันไม่ต้องการให้พรรคการเมืองหรือนักการเมือง นะฮะหรือแม้กระทั่งคนที่ได้เป็นนายกในวันนี้ จะต้องไปตกม้าตายเพราะเรื่องแบบนี้ ทำไมฮะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรเราไม่ได้ยินเรื่องของผู้ว่าสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้ การบริหารที่มันมีการกระจายอำนาจเนี่ยแต่ว่าอำนาจมันมีคนจะกระจายแม่งไม่กระจายอะฮะ แล้วไม่พูดถึง ยกตัวอย่างนะคะจังหวัดที่มันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขามีผู้ว่าอยู่แล้ว มีผู้ว่ามีอสมมีนายอำเภอมีนู่นมีนี่มีนั่นทุกเรื่องมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามาที่รัฐบาลทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าจังหวัดตายไหมคะไม่งั้นจะมีผู้ว่าไปทำไม มันมันมองการบริหารประเทศเนี่ยเป็นแบบไหนกัน เรามีการกระจายอำนาจหนึ่งจังหวัดก็จะมีผู้ว่ามีรองผู้ว่ามีนู่นมีนี่มีนั่นในแต่ละจังหวัดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าทำงานกันให้เป็นข้าราชการประจำรู้หน้าที่ของตัวเองนะไม่ใช่เอาตีนลาน้ำเพราะกลัวทำผิดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นไม่ช่วยเหลือประชาชนประชาชนก่อนที่จะไปด่ารัฐบาลมึงหันไปด่าผู้ว่าก่อนค่ะ เพราะเป็นคนที่รับผิดชอบโดยตรงค่ะ ต้องดำเนินการทุกอย่าง ไอ้ประเภทที่บอกว่าจะต้องรอต้องรอให้มึงสั่งเหรอแล้วมึงทำไมไม่สั่งเขาลงไปดิฉันบอกว่าระดับผู้ว่ามึงต้องรอคำสั่งอะไรคะ เหตุที่เกิดฉุกเฉินแบบนี้ นะคะแม้กระทั่งงบยังฉุกเฉินแล้วการช่วยเหลือมึงจะคอยใครมึงก็ต้องฉุกเฉินเหมือนกัน แต่พวกมึงไม่ทำกันไงพวกมึงเอาตีนราน้ำกันไง นะคะเพราะเราได้อำนาจมาเนี่ยคนพวกนี้ยังคงอยู่ในวาระดิฉันเชื่อนะคะว่า ถ้าเป็นดิฉันเนี่ยนะถ้าได้อำนาจมาใครที่หมดวาระไปเขี่ยแม่งทิ้งเลยค่ะไม่เอา ใครที่เคยเอาตีนราน้ำให้มันไปราน้ำอยู่บ้านมันเลยค่ะไม่ต้องมาทำงาน นะคะโอ้แบบเนี้ยถึงได้บอกว่า รัฐบาลนี่ถูกวางยาหรือเปล่า นะ การช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมันไม่ต้องรอนายก แล้วพอนายกไปก็ไปจับผิดเขาไปนู่นไปนี่เขา หาว่าเขาไปกอดประชาชนแบบไม่เต็มใจไปเอาภาพเอาช็อตที่แบบไปไปจ้องดิฉันถามจริงๆเลยนะคะว่ามีนายกควายที่ไหนคะไม่อยากได้ใจประชาชนน่ะ ไม่เต็มใจจะลงไปทำไม เออมึงก็เล่นกันเรื่องอย่างนี้แล้วประชาชนคนไทยแม่งก็แบบดิฉันบอกว่ามึงจะควายระอากันไปถึงไหนที่ไปดูข่าวพวกนี้แล้วเอามาเชื่อเป็นตุเป็นตะ แล้วเอามาเมาส์กันบอกว่าดูดิแพทองธารลงไปพื้นที่มึงดูรูปสิดูทำหน้าสิ โอ้ชีวิตมึงเนาะตื่นมาแดกอุปสรรคเป็นอาหาร ไปหากาแฟแดกไปหาโจ๊กแดกค่ะ ไม่ใช่มาทำแบบนี้ คือแต่ละคนพูดเสมือนหนึ่งว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยหรือแพทองธารเนี่ยทำงานมาเป็นปีแล้ว แล้วพอมีคนไปแย้งอย่างนี้ก็บอกก็แต่ก่อนนี่ก็พรรคมึงไงก็เศรษฐาไงเอาแล้วมึงไม่ไปถามแล้วว่าเศรษฐาเนี่ยเขาหลุดจากตำแหน่งเพราะอะไร แล้วพอเสร็จมึงสอยเศรษฐาเสร็จแล้วเนี่ยกูจะต้องยกตำแหน่งนายกไปให้มึงเหรอ ไม่ใช่ค่ะ นะคะ ไม่ใช่เลยถูกต้องค่ะแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีงบประมาณมีอะไรอยู่มันอยู่ที่คนบริหารแล้วกลายเป็นว่าวันนี้สื่อไม่ไปถามแล้วคะว่าจังหวัดนั้นๆเนี่ยผู้ว่าไปไหน คือดิฉันไม่ได้หมายความว่าผู้ว่าเนี่ยเขาไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องรู้ว่าการบริหารมันไม่ได้ขึ้นตรงกับ รัฐบาลหรือนายกในตอนที่เขายังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่เนี่ยในส่วนของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าหรืออบจอบตอะไรพวกนี้มันทำงานได้หมดค่ะมึงนั่งทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ เออ สวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะ ต้องบอกว่าอึดอัดมากนะคะ บอกตรงๆเลยค่ะว่าวันเนี้ย ไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายที่อัดคลิปเนี่ยบอกว่าอุ๊งอิ๊งมึงไม่ต้องมาแล้วนะกูไม่อยากกินข้าวผัด นะคะมึงไม่ต้องมาหรอกน้ำลดก็แล้วก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาบอกเขาหรอกค่ะน้ำลดแล้วหมาที่ไหนจะไป นะคะแล้วก็ข้าวพงข้าวผัดอะไรเนี่ยก็คือไม่อยากแดกก็ไม่มีใครอยากรู้ค่ะ นะคะไม่อยากแดกข้าวผัดอยากแดกตีนมึงก็บอกมาตรงๆค่ะมึงไม่ต้องมาอะไรเลยในสถานการณ์อย่างนี้พวกมึงก็ยังมีอารมณ์มาอัดคลิปด่าเขาได้เนาะ สรุปมึงไม่ได้เดือดร้อนใช่ไหมเออ